เอา สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาหาเลาะเบิ่งสระปลาพ่อใหญ่อ้วนเนี่ย พ่อใหญ่อ้วนเพิ่นพาไปหว่านแหเอาปลามาต้ม สิพอได้เฮิมบ่ โอ้ ปลา ใส่ โอ้ สระปลาขึ้นมาอยู่เทิงโนนพี้ตัวนี้ ว้าย เทิงโนนจั่งใดคือมีสระปลาเนาะบัดทีนี้ ว้าย นึกว่ามันอยู่นำห้วยพุ้น บ่แม่น
ปลามันเนาะ
มึงมาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง
มาเร็ว มากิน มาอยู่ มา พอให้กินแล้วมา มากินเลย
นี่ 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 พุ้น พ่อใหญ่อ้วนเพิ่น ปื๊ด พุ้น
ฮะ ไอ้ปลาใหญ่ๆ แต่แหมันถี่
เออ เออ ได้ ได้ ได้
ทีมึงเผาเห็ด
เร็วๆ โอ้ย
สวดมึง
ก็มาถี่ดีวะ
ปื๊ด ปลาตะเพียน
นี่กำลังรีบมากิน ปลานิล ปลาใน ปลาตะเพียน พร้อมเพียบ
งาม งาม งาม
ปลาดุกยักษ์กาเม
บ่แม่น ไอ้มีแต่ปลาอ้วน
นี่ดูอ่ะ นี่ไอ้ดุก ไอ้ดุก
โอ้ พุ้นน่ะ
ไอ้ดุกขึ้นหัว
เออ โถู
เออ บักตาสวดเห็ดแม่มันยังอยู่อ่ะ
โอ้ จักปีแล้วนี่
เฮ้ย มันจะได้กินบ่นี่ มันปลดแหนี่
ปล่อยมันกินไปก่อน
โอ้ นั่นๆ ปลา โอ้ ตัวไหนอย่างนั้น โอ้ ปลาใน ปลาใน โอ้ ปลานิล ปลานิล
เออ ปลานิลใหญ่
โอ้ ปลานิล
ปลานิล กูอยากกินปลาหมอเทศ ปลาหมอเทศนี่ซ้ำพี่ไหน
กินบ่ได้ดอก ปลาหมอเทศ มันต้องไปเทศ
โอ้ย แล้วมันสิได้หว่านบ่เนาะ สิได้กินบ่เนาะ
ใส่คอมันแน่ดิ
โอ้ย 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 โอ้ย
ตายแม่มันเถอะ
อ่ะ เร็วๆ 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 พูดหน่อย
มันกินอิ่มก็ละได
โอ้ย มันกินไป มันสบายใจ
โอ้ย เดี๋ยวบักตาสวดมึง
เสื้อข่อยเป็นหยัง
พูด
ให้มันกินให้มันสบายใจไปก่อนเลย
มา มาลูกมา มาเลย มาเลย มากิน มาอยู่เลย
โอ้ ปลาดุกยักษ์ เอาอันนี้เนาะ เอาไม้ใส่หลายบ่นี่เทิงๆ นี่
บ่มีไม้
บ่
เอาเลย แต่เบิ่งแหละ ตึ้ม ตึ้มเลย
เบิ่งดู
บ่หนี
เบิ่งนายพรานดู อ๋อ
โอ้ เอาเลย
โอ้ย
ขากันมึง ขากันกับป้าโลก
ใส่เลิกไปได้น้ำที่นี่
บ่ย่าน
เพียงคอ บ่เกินน่ะ
บ่
หน้าเอิก
แต่ว่าโอ้ บ่แค่นั้นเลย
ปลาดุกบ่ได้กิน
โอ้ย
ปลาดุกมันเสี้ยนแล้ว
แม่นบ่
กินแต่ปลา
บ่ ปลานิล
ปลานิลกับปลาตะเพียนได้อยู่
ปล่อยให้มัน อันนี้ก่อนบ่
มันลงเขาเผา
บ่เอา โอ้ โอ้ มีเผาเนาะ
มีเผา
เอาเบิ่งบัดที่นี่ โอ้ ระดับอัน
กินดอกแดงได้กินแต่ปลานิล
อดีตท่านกำนัน อดีตท่านนายก โอ้ เดี๋ยวนี้
อดีตคิงคองใหญ่
ลงเองเลยมื้อนี้ ให้ได้เด้อ อันอิหยังก็ปลาดุก ปลาดุกยักษ์บ่
เออ อยากได้ตัวเดียวนั่นล่ะ
เออ
สิได้บ่บัดนี้
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
บ่ได้ มันเก่ง มันฉลาด
ไปว่านี่ไปยู่ๆ ตีนเขา บ่ต้อง
มันเขามันจวดแล้ว บ่ มึงดึง มึงดึง มึงดึงจอมมัน
เออ เออ เอา
พี่สิอยู่
จอมแหแม่นจอมมัน
โอเค ถ้าหว่านแตกปะนี่มันต้องเขาแหละ มัน เขาอยู่ไอ้ปลา
แตกจะเบิดแหนั่นล่ะ
ฮะ
แตกเบิดแหนั่นล่ะ
แตกหมด มันต้องเข้าแต่
แต่บ่ฮู้มัน
แต่มันสิได้แต่ปลาตะเพียนกับ พี่อะไร ปลาหมอเทศวะ
จอมแหอยู่นี่ครับ
เออ พี่อะไร ปลาหมอเทศ
เว้นจอมมันเด้ จอมแห
ครับ คันบ่ได้ซ้ำนี่กูก็หมดปัญญาแล้ว
ปลาบ่อนคักว่าอยู่ในอันหม้อต้ม
อยู่ยะ อยู่ยะได้หม้อต้มหว่านทั่วลงไปบ่ได้นี่แสดงว่า แต่ว่า
บ่เป็น
สงัด แต่ว่ายังมันบ่ส้นพอตอดนี่ล่ะ มันมา
ยังว่ามันจังได๋ มันก็จะจิบมิดแท้จังว่า ปกติมันไฟจุดจาดจุดจาด
จับไว้ จับไว้
บ่ไอ้ข่อย ไอ้หลุดตีนมันลงไปซื่อ
บ่ไอ้ธรรมดานี่มันสิส้นกูเลยแหละ มันบ่ส้นพอโตนี่นะ
ออกมาแล้ว
บ้า ปกติ
มันจะเก่งกว่านั้นบ่ อะไรมันจะอัจฉริยะแท้
บ่ ปลา โอ้ย
เบิ่งมันจะได้จักโตนี่
มันยังบ่พอพอโตนี่
บ่พอดอก
มันแม่นบ่
บ่ ธรรมดาคันกูย่างไปนี่มันส้นจุก ส้นจุกแล้ว
บ่ได้หยาดบ่
หยาดแล้ว
โอ้ ตาหลดสิกินหยังมากมายสนุกเนาะ
หยาดแปดรอบ
มึงขึ้นสูง มึงขึ้นสูง มึงอย่าลงมา บ่มีอะไรไปไหน
มันสมควรสิจวดจาดจวดจาด
ตัวเดียวก็บ่ส้นนี่นะ
เอาลองดึงมึง ห้าวมึง
ห้าวบ่ได้
อะไรจะแปลก เดี๋ยวไอ้ดึงไม้เดี๋ยวให้พี่เดินก่อน แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นสักตัวเลยนี่ มันงงนี่
ว้า <laughs> โอ้โห แต่ว่าซ้ำนี่บ่ได้ครับ เหลือเชื่อแล้วเด้อที่นี่
ทั้งที่ป้าบ่เคยหว่านไหน
ผีเสียงเหรอ
นะ เดี๋ยวหล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ผีเสียง
นี่มันผิดปกติมากเลย
เออ
แต่เมื่อกี้บุมบัมบุมบัม แต่หว่านมันคือบ่ติด
นี่ละก็จะสงสัยนี่เดียว
นั่นแหล้ว
ธรรมดามันสิเหยียบ มันสิส้นจุจะจุจะ
ปานนี้มันตำแหจัก ไปยังคือยังตะพืดเหรอวะ
แล้วทำไม
อันนี้ได้มิดจีดีอยู่
ผีเอาเสียงแล้ว
ฮะ
ผีเอาเสียง
บ่แม่น นั่น เพิ่นปานนี้ยังบ่ส้นพ่อจุกพ่อตับนี่มันไปจังไดเนาะ
ตาย ตาย ตาย
ปลาบ่อนบึ้มบ่อมบ่อมบ่ถือ
ปลาบ่อนปานนี้หว่านบ่ถือก็โอ้ยบ่ได้กินเลย
ที่บ่เคยหว่านบ่ถือ
เออ ไปหว่านในห้วยยังบ่มี อันบ่อนบาดได้ก็ยังบ่รอด
แต่ว่าปลาพวกนี้เร็วอีหลีเด้
บ่เร็ว ปลานิล ปลานิลกับปลาใน เออ ปลานิลกับปลาตะเพียนจะได้มันก็ถือ แต่นี่มันไม่เจอปลาอะไรสักตัวนี่นะ
พอแล้วห้าว
เดี๋ยว ห้าวก็บ่ได้นี่ เหยียบหา
บ่ได้ บ่เห็น ช่างหัวมัน บ่ต้องเหยียบ
เอา
สรุปแล้วคือไม่
เอาลองห้าวเบิ่ง
ไม่ได้อะไรสักอย่าง
แสดงว่าห้าวบ่เคยหว่าน บ่เคยห้าว แต่มีคนอื่นมาเฮ็ด มันจัง
นั่นแหละ ยังว่า
มันเร็ว เร็วอีหลีนี่
บ่ มันก็บ่แม่นได้น้อยเนาะ มันก็
ใส่อยู่นี่
มันก็บุ่มบ่อมบุ่มบ่อม แต่ว่าบ่ถือ
มันมีไผมาอยู่
ไผตะอ้วน
ไฟลูก
บ่
บ่มีปลาดอก บ่กระตึกกระตักตัวเดียวก็บ่ได้
ห่วย มันแม่นบ่
ตัวเดียวก็บ่ได้นี่
แปลกเนาะเฮ้ยเนาะ
บ่ได้อีหลี ตัวหนึ่งก็บ่ถืก
ถ้ามันซนปานนี้มันตึบๆ แล้ว
ตัวหนึ่งก็บ่ถืกดอก
น่ะ เห็นบ่
นั่นเลย เหลืออยู่ตัวหนึ่ง
ออกซ้ำ
ออกไปอีกต่างหาก
โอ้ย เหลือตัวเดียว โอ้ ใส่ยกขึ้นมาปลาโทน <laughs> อ้าว ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้
ได้ตัวเดียว
ไม่ใช่
โอ้ สุดยอด สุดยอด อื้อหือ คุณนะ โอ้ ฉลองเลยนี่ ต้องฉลองเลยนี่ ปลาตัวนี้
กินเบิดมื้อ
โอ้
กินกับลูกก็ยัง ข้าวเทื่อเดียวได้เทื่อละคุ
โอ้ ซ้ำนี่ก็กินเบิดมื้อแล้วนี่ ตัวนี้
ตอนแรกก็ไปต้มก่อน แล้วก็ซดแต่น้ำ
โอ้ย ตะเงือดคักเนาะ
ซดน้ำแล้วเปื้อไว้
ปลาบึ้มบ่อมบึ้มบ่อมอยู่บ่พอจักตัว
บ่ติดนี่มัน
โอ้ <laughs> เงือดหลายพี่น้องเอ้ย เอ้า
เจ้าบ่เชื่อข่อยบ่
ฮะ